มฤตยูความตาย การมีสติระลึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นเรื่องดี แต่คนเราส่วนใหญ่ไม่ยอมทำหรือมองข้ามไปเสีย เพราะความตายคือจุดจบของการมีชีวิต ผิดเจตนารมณ์ของคนเรา ที่ชื่นชอบการมีชีวิตให้ยาวนาน ถึงกับมีบางคนพยายามเสาะหาโอสถสรรพคุณมหัศจรรย์ ทำให้อายุยืนยาวเป็นร้อยเป็นพันปี ถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็บอกได้เลยว่า มนุษย์ทุกคนรักตัวกลัวตาย การรักตัวเองคือที่สุดของความรัก ความกลัวตาย คือที่สุดของความกลัวในโลก ดังนั้น การมีสติระลึกถึงความตาย จึงเป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างท้ายๆ ในหมวดการเจริญอนุสติ ที่คนเราจะเลือกมาระลึกนึกถึง เพราะระลึกถึงความตายจิตใจจะห่อเหี่ยว แอบคิดนึกว่านี่เราจะตายแล้วหรือไง จึงระลึกแต่เรื่องที่คล้ายเกิดลางสังหรณ์อัปมงคลแก่ตนเอง สาธุชนทั้งหลายทุกท่านควรทราบว่า ในจำนวนอนุสติทั้งสิบประการนั้น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงตรัสสรรเสริญการระลึกถึงความตายอยู่เนืองๆ ภาษาบาลีเรียกว่าการเจริญมรณานุสติไว้ดังนี้ มรณานุสติ หมายถึงการระลึกถึงความตาย อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลอันไพบูลย์ มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ยังลงสู่กระแสพระนิพพาน มีนิพพานเป็นที่สุด จากพุทโธวาทนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่า นอกจากพระพุทธองค์ จะทรงตรัสสรรเสริญอานาปานสติ คือ การระลึกถึงลมหายใจเข้าออกว่ามีอานิสงส์ยิ่งใหญ่แล้ว ก็ยังทรงตรัสสรรเสริญการเจริญมรณานุสตินี้ด้วยว่า มีผลอันไพบูลย์ มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เช่นกัน ทั้งนี้ก็เพราะกฎแห่งสัจธรรมความจริงมีอยู่ว่า ชีวิตของเราเองก็ดีชีวิตของผู้อื่นก็ดีชีวิตของสรรพสัตว์ต่างๆก็ดีย่อมมีความตายรออยู่ ย่อมมีความตายเป็นที่สุด ไม่มีชีวิตใดหนีพ้นความตายไปได้เลย เกิดมาเท่าไหร่ก็ต้องตายไปเท่านั้นไม่ช้าก็เร็ว ความตายเป็นภัยอันยิ่งใหญ่ของทุกสรรพสัตว์ในโลก และโดยความเป็นจริงแล้ว คนหรือสัตว์สามารถย่างก้าวไปสู่ความตายได้ทุกรุ่นวัยทุกเวลานาที ด้วยมีเหตุซึ่งสามารถทำให้ตายในแต่ละวันนับครั้งไม่ถ้วน เช่น เดินข้ามถนน จู่ๆก็มีตีนผีกับรถพุ่งมาชน โครมเดียว ชีวิตก็หลุดลอยไปจากร่างแล้ว หรือ คนหนุ่มปีนไปนั่งบนขาคบไม้เก็บมะม่วง จู่ๆหน้ามืดเป็นลม ตกต้นไม้หัวทิ่มดินคอหักตายไปดื้อๆ ทั้งที่ความแก่ชรายังไม่ทันมาเยือน จากตัวอย่างที่ยกมานี้ แสดงว่าเด็กผู้ใหญ่คนแก่ ทั้งคนพลาญหรือนักปราชญ์ไม่เว้นแม้แต่ร่ำรวยหรือยากจน ล้วนมีความตายรอเราอยู่อย่างลึกลับ โดยไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ผลไม้สุกงอม แล้วหล่นลงสู่โคนต้นฉันใด ความตายที่รอเราอยู่ก็ฉันนั้น อย่างไรก็ดี ถึงแม้ความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวไม่มีใครพิสมัยความตาย แต่เราก็ต้องพยายามทำความรู้จักใกล้ชิดมันให้มากเพื่อให้มีโอกาสตายอย่างมีสติ สามารถระลึกถึงสิ่งดีงามต่างๆที่เคยสั่งสมมาในชีวิต ทั้งนี้เพราะ ทางพระท่านว่า ผู้ใดตายไปพร้อมโทสะ คือความขุ่นมัวด้วยอารมณ์ไม่ดีต่างๆ เช่นโกรธพยาบาทเป็นต้น ย่อมหวังได้ว่า เราจะมีทุคติเป็นที่หมายอย่างแน่นอน นอกจากนั้นความตายอาจมาเยือนด้วยโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ซึ่งโรคบางอย่างสร้างความทรมานสังขารร่างกายอย่างหนักหนาสาหัส จิตใจร้อนรุ่ม กระวนกระวายขณะต่อสู้กับความเจ็บปวด ซึ่งความเร่าร้อนของจิตในตอนนั้น หากสิ้นใจตายไป ย่อมมีทุคติเป็นที่หมายได้เช่นกัน อันหนึ่ง คนที่ไม่เคยระลึกถึงความตายส่วนใหญ่ ตอนยังมีลมหายใจอยู่ มักจะมีแต่ ความโลภฝังแน่นในกมลสันดาน ชอบเอารัดเอาเปรียบ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อย่างคำพังเพยโบราณ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา คนจำพวกนี้สั่งสมแต่บาปกรรมความชั่วไว้มากมายเป็นภูเขาเหล่ากา เพราะการฉ้อฉลผู้อื่นบางครั้ง อาจทำให้เขาพินาศล่มจมทั้งครอบครัว ถึงขั้นตรอมใจตาย หารู้ไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย วันใดสิ้นลมหายใจเศษเงินสักบาทเดียวก็นำติดตัวไปปลอดโรคไม่ได้ สิ่งที่ติดตัวไปมีแต่บาปบุญที่ตนเองเคยสั่งสมมาในชีวิตเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ไม่ตั้งตนอยู่บนความประมาท พึงมีสติระลึกถึงความตายอยู่เนืองๆ เพราะมฤตยูคือความตายมีความวิเศษศักดิ์สิทธิ์ ช่วยระงับกิเลสราคะโทสะโมหะได้อย่างชะงัดนัก ทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต หันมาประกอบแต่สิ่งดีงาม สร้างบุญสั่งสมกุศลให้ตัวเอง เพื่อให้สัมปรายภพหลังความตายเป็นสุคติภพสุคติภูมิ เช่นได้กลับเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ หรือได้เสวยสุขเป็นเทพบุตรเทพธิดา ยังวิมานแมนบนเทวโลกเป็นต้น แต่การที่คนเราจะนึกขลัง ระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีสิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยกิเลสย่อมทำได้ยาก ถึงอยากจะทดลองทำ ก็ไม่มีแรงบันดาลใจให้เรานึกขลังกระทำลงไปเช่นนั้น ทางพระท่านรู้กฎแห่งจิตมนุษย์ข้อนี้ดี จึงมีหลักสูตรเรื่องปฏิบัติธรรมสมาธิเจริญสมถกรรมฐาน อันเป็นกรรมฐานเบื้องต้น เหมาะสำหรับศรัทธาญาติโยมชาวบ้านร้านตลาด แต่ช่วยให้จิตใจสงบระงับจากกิเลสได้ดีพอสมควร เพราะคนบางคนตั้งแต่เกิดมาในโลกยังไม่เคยได้สัมผัสเลย ว่าความสงบทางจิตมีลักษณะเป็นอย่างไร สาเหตุที่จิตของเราไม่ค่อยสงบ หรือไม่เคยสงบ เนื่องจากคนเราคุ้นชินกับการตามใจตัวเอง ปล่อยความคิดให้มีอิสระตามอารมณ์พาไป ส่วนการเจริญกรรมฐานบริกรรมภาวนา คือวิธีทำให้จิตสงบจากอารมณ์ฟุ้งซ่าน ซึ่งไม่ใช่ความคุ้นชิน ทำให้เกิดการต่อต้านขัดขืนต่อสู้ดิ้นรนเป็นการใหญ่ ถ้าเป็นนักดื่มนั่งสงบจิตไม่กี่นาทีใจจะแวบไปถึงวงเหล้า สวนเสเฮฮา ถ้าเป็นนักพนัน จะแวบไปถึงวงไพ่ก้าวเก รัมมี่โป๊กเกอร์ นักเที่ยวกลางคืนก็แวบนึกถึงสาวสวยรวยเสน่ห์และเตียงนอน ส่วนคนปากคอเราะร้ายจะนึกถึงชมรมนินทาชาวบ้าน แอบพูดจาให้ร้ายเขาเป็นเรื่องสนุกปากอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการเจริญกรรมฐาน ไม่ว่าจะยึดแนวของครูบาอาจารย์ท่านไหน ถ้าจิตยังฟุ้งซ่านอยู่จะเข้าถึงความสงบได้ยาก ทางพระท่านจึงแนะให้หันมาเจริญมรณานุสติดูบ้าง ซึ่งก็คือกรรมฐานว่าด้วยการระลึกถึงความตายนั่นเอง การเจริญมรณานุสตินี้ จะช่วยให้คนฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์กิเลสต่างๆตามที่ยกเป็นตัวอย่างข้างต้น ให้คลายโมหะคือความหลงผิด เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด มีจิตใจน้อมนำในทางธรรมมากขึ้น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่หมู่บ้านนาทิกะ เกี่ยวกับผลดีของการเจริญมรณานุสติไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรณสติการระลึกถึงความตาย อันบุคคลเจริญให้มากแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ ย่อมมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ยังลงสู่พระนิพพาน มีนิพพานเป็นที่สุด พวกเธอเจริญมรณสติอยู่บ้างหรือ ภิกษุทุกรูปก็ทูลตอบพร้อมกันว่า แม้ข้าพระองค์ก็เจริญมรณสติอยู่พระเจ้าข้า พวกเธอเจริญมรณสติอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายต่างก็กราบทูลตามลำดับดังนี้ ข้าพระองค์มีความคำนึงว่า โอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วระยะเวลากลางวัน โอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง โอ้หนอเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันบิณฑบาตเสร็จมื้อหนึ่ง โอ้หนอเราอาจมีชีวิตอยู่เพียงชั่วขณะที่ฉันอาหารเสร็จเพียงสี่ห้าคำ โอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ เพียงชั่วขณะที่ฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียว โอ้หนอ เราอาจจะมีชีวิตอยู่เพียงชั่วขณะที่หายใจเข้าแล้วหายใจออก เราพึงใส่ใจในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอ เมื่อสิ้นคำพูดของภิกษุทั้งหลายแล้ว พระบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ้หนอเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ดี โอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วเวลากลางวันก็ดี โอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันบิณฑบาตเสร็จมื้อหนึ่งก็ดี โอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันอาหารสี่ห้าคำก็ดี ภิกษุเหล่านี้ตถาคตเรียกว่ายังเป็นผู้ประมาทอยู่ ควรเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงใส่ใจในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอ ภิกษุเหล่านี้จึงเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะกิเลสอย่างแท้จริง จากพุทโธวาทนี้แสดงให้เห็นว่า พระบรมศาสดามีพระประสงค์ให้ภิกษุทั้งหลายเจริญมรณสติอยู่เนืองๆอยู่เป็นนิจ เจริญให้บ่อยเจริญให้มาก ดังพุทธพจน์ที่ทรงตรัสกับพระอานนท์พุทธอุปถากว่า ตถาคตระลึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เราท่านที่เป็นพุทธบริษัทฝ่ายฆราวาส มีกิจการงานมาก เวลาปฏิบัติธรรมมีน้อย ก็สามารถใช้การนึกในใจเรื่อยๆว่า มรณังมรณัง หรือใช้ภาษาไทยให้เข้าใจได้ง่ายๆว่าตายตายตายแน่ อานิสงส์ที่พึงมีพึงได้จากการเจริญมรณานุสติกรรมฐานมีดังนี้ หนึ่ง ทำให้ใจกล้าไม่หวาดกลัวหรือตกใจง่าย สอง ทำให้มีกำลังใจในการปฏิบัติธรรม สาม ทำให้ใจเย็นรักความสงบ สี่ ทำให้พูดน้อยไม่ชอบพูดมาก เมื่อการเจริญมรณานุสติทรงคุณประโยชน์ถึงเพียงนี้ เราจะไม่ลองปฏิบัติกันบ้างหรือ